หนูจะเป็นเด็กดีนะคะ เป็นนะคะที่ทำให้เกิดมา
ซึ้งเหรอครับลูก ซึ้ง <laughs> วินซึ้ง
พี่แพรวน้องพาวรู้เปล่าวันนี้วันอะไร
รู้ค่ะ ก็วันแม่ไง
ใช่วันนี้วันแม่ พี่วินเตรียมดอกไม้มาให้แล้วเดี๋ยวเราไปไหว้แม่กันไปไปกัน
ไปกันพี่วิน
แม่ครับวันนี้วันแม่ครับ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงและขอบคุณที่ให้ผมเกิดมานะครับ
แม่ขอให้วินเป็นเด็กดีนะครับ ไม่ดื้อนะ ทำตัวใหม่นะครับ รู้ไหม อย่าดื้ออย่าโซน ตั้งใจเรียนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ซึ้งเหรอครับลูก ซึ้ง วินซึ้ง
วันนี้วันแม่ เป็นนะคะที่ทำให้เกิดมาแม่รักแม่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ แม่ก็รักพี่แพรวนะคะ ขอให้พี่แพรวเป็นเด็กดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อนะคะลูก โอเคค่ะ รักนะคะ โอ้ร้องไห้ ซึ้งเหรอคะลูก โถ ลูกซึ้งนะคะ <laughs> แม่ดีใจ โอ้โห
ลูกซึ้งแม่ก็ซึ้งค่ะ
แม่ก็ซึ้งค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ อันนี้มีการ์ดให้ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้การ์ดเมื่อไหร่คะ ปีที่แล้วใช่ไหมคะ ปีที่แล้วค่ะ นี่ ปีที่แล้วพี่แพรวทำให้แม่นะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนติดโควิด โรงเรียนเลยปิด หนูรักแม่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนอยู่ K1 นะคะ พี่แพรวทำให้แม่ใช่ไหม โอเค ขอบคุณค่ะ
แต่พี่ระบาย
แต่พี่เป็นคนระบายสีเองใช่ไหมคะ อันนี้สีอะไรคะ สีเขียว น่ารักมากค่ะ
วันนี้วันแม่ รักแม่นะคะ แม่ที่สุดเลยค่ะ หนูจะเป็นเด็กดีนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้น้องพาวเป็นเด็กดีนะคะ ว่านอนสอนง่ายไม่เก๊สุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ โอ้ ไหนขอหอมแก้มหน่อย โอ้ รักนะคะ วันนี้เอาการ์ดมาให้แม่ด้วยใช่ไหมคะ โอ้ซึ้งค่ะ ร้องไห้ซึ้ง อันนี้เหมือนพี่แพรวนะ การ์ดปีที่แล้วค่ะ น้องพราวเขียนบอกแม่ว่าอะไร หนูอยากให้คุณแม่กินข้าวเยอะๆ จะได้แข็งแรง หนูรักแม่มากเลยค่ะ โอ้โห อยากให้แม่กินข้าวเยอะๆนะคะ <laughs> เยอะจนอ้วนเลยค่ะ <laughs> โอ้ยซึ้งอ่ะ ขอบคุณนะคะลูก โอ้โห ซึ้งวันแม่ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ รักแม่ไหมคะ แม่ก็รักหนูมากเลยนะคะ ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกแม่นะคะ โอ้ย วันนี้วันแม่นะคะ ทุกคนไหว้แม่แล้วหรือยังคะ อย่าลืมไปไหว้แม่นะคะ บ๊ายบาย
ใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม